ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเลย อันนี้เขาเรียกข้าวผัดอะไรครับ อ๋อ กล่องละ เอาให้ผมสองกล่องก็แล้วกันครับผม อ๋อครับผม
เอาข้าวผัดกล่องหนึ่งค่ะ
ครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้ามา ที่ร้านขายอาหารนะครับ สำหรับ เป็นของฝากเนาะ ว่าจะมาดูหมึกกระตอยสักหน่อย เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับผม รู้สึกว่าคนเยอะมากตอนนี้ ช่องแสมสาร อันนี้ถุงเท่าไหร่
อันนั้น
ร้อยห้าสิบ
ไข่ค่ะร้อยห้าสิบตัวนี้จะมีไข่ถ้าครึ่งโลเดี๋ยวคิดไปสองร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้ถุงครึ่งโลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมไปกดตังค์มาแล้วเมื่อกี้ <laughs> อันนี้อันนี้มีมีไข่ไหม
น่าจะเป็นมีไข่ ก็อันนี้ไม่มีไข่
ครับเพื่อนๆครับผม แบบนี้มีไข่นะครับหมึกกระตอย
ใช่
ร้อยห้าสิบ ต้องกินก็ต้องกินที่มีไข่แหละครับผม <laughs> ผมเอาแบบเนี้ยสองสองถุงก็
ได้ค่ะ
สองถุงสามร้อย
อ่าก็สองถุงสองถุงครึ่งโลก็คิดสองร้อยเก้า
โลพอ สองร้อยแปดสิบพออีกสิบบาท
ไม่ได้อะค่ะได้
เลขคู่
ได้เต็มที่แล้วค่ะแค่สองเก้า
อ่ะได้ครับผม เป็นร้านขาย ของฝากนะครับที่ตลาดขายอาหารทะเลแสมสาร เป็นร้านใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม เพื่อนๆก็ ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวก็จะขอจบคลิปตรงนี้เลยเนาะ ตอนนี้แดด ออกแล้วก็รู้สึกจะร้อนมากเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Street Food Ontour ไว้นะครับ เราก็จะมาถ่าย ทำคอนเทนต์แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับผม